สวัสดีจ้า LuiNee Channel พบพ้อกันอีกแล้วกับยายหมูกินแซ่บ ไอ้นี่ของซ่องไอ้ LuiNee Channel จ้า จ้า มากินให้เพิ่นซื่อๆ นี่ เขียด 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 คำละโต อันนี้บ่แม่นอันนี้นะ ครับ นั่นไม่ก่อน เข้ากันไหม รับข้าวเหนียวแล้วจ้ะ เป็นหยังข้าวเหนียวมันก็มาแปลก บ่นึ่งจ้ะ แต่ว่าเอาไปเข้าไปไมโครเวฟ ใส่ถุงแบบนี้ ใส่ถุงห่อแบบนี้ เข้าไมโครเวฟ บ่เฮ็ดหลาย เอา ข้าวนึ่งหลายแล้ว บ่ต้องอุ่นให้มันยากอะจ้ะ อาจจะใส่แบบนี้ โอ้ยเนาะ เนี่ย มาเบิ่งคำเขาเด้อ นี่ คำละตัว จับ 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 ผักนี่ ผักไอ้ มาผักกระหองของป้อมนะจ๊ะ หอม งัดเข้าไป จ้ะ ซุปหน่อไม้ส้มจ้ะ ซื้อมาจากร้านไทยหน่อไม้ส้ม ซื้อมาสองห่อ อย่าอื่นน้ำมันด้วยจ้า ขอโทษขออภัยด้วยจ้ามากินอ่างนา FC อะได้จ้ะจ้า มาเด้อบ่ได้อยากมากินน้ำ ยายหมูพาแซ่บเด้อ บ่แม่นยายหมูว่ะยายหมูกินสด บ่มีช่องเป็นของเจ้าของหรอกจ้ะบ่มัก เพราะว่าเขามักออกกล้อง บ่มักเป็น เฮ็ดยูทูบยูทูบเอ้ยบ่ บ่เป็น มันตัวแล้วเนี่ย เขาจะว่ายายนี่ว่าป้ายายนี่มากินต้นหอมว่ามันต้ม อร่อย คำยังไงอย่าว่าข่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าว่ากินอ่างนาอ่างนาซุปหน่อไม้ส้มคำบักไง นะ แกงจ้ะ ตัวลงหยาบ แซ่บแซ่บแซ่บว่ะสุดยอด ขออนุญาตเช็ดปากนะจ๊ะ เพิ่นสิว่ายายนี่มึงก็บ่เช็ดปากเช็ดปากสิหยังหรอก โอ้สุดยอดเด้อผู้ใดบ่เคยกินก็ไปเฮ็ดกินแล้วจ้ะ ผู้ใดเคยกินน่ะแซ่บอีหลี ทำไปตัว เขียดนี่ก็มาจากบ้านไทยนะ ไปซื้อ ร้านไทยมา ห่อ 40 เหรียญ กรอบดี มันตายแล้วเนาะ มันไม่ออกจะว่าเขาเด้อ วาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ข้อยก็คงจะออกยูทูบ ยูทูบ จะว่ายูทูบ คุย แซ่บ ของบ่อยนี่ฮะ เขียดกะแซ่บ เขือ แซ่บอีหลี ยกโป้ แถมโป้ ผู้ใดบ่กินก็เลยหากินนะจ๊ะ กินไปบ้าง โอ้ย ทั้งกระทรวงอย่างนี้บ้าเพิ่น ก็สิว่าปอบฮ่องกงอะ ของปอบฮ่องกงลงอะ เขือคำใหญ่ๆ คุยเอาเลยน่ะ เอาค่ะ แล้วพ่อแม่พี่น้อง ข้อยสิได้ไปเฮ็ดงานแล้ว โอกาสหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อ LuiNee เอฟซี LuiNee Channel ถ้าอยู่ใจก็กดซับ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะคะ ให้ LuiNee Channel ด้วยเด้อจ้าเด้อ งั้นลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า